เข้าสู่แอป ZPETO นะคะ วันนี้พี่ก็มาสอนทุกคนเปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็น2คนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ กดเข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะคะ กดเข้าไปที่เหมือนที่เราเปลี่ยนโปรไฟล์ใน ZPETO เหมือนเดิมนะคะเลือกหน้าโพสตามสบายเลยนะคะ เลือกเสร็จปุ๊บนะคะ รอโหลดสักครู่นะคะ เร็วๆสิแบตฉันจะหมดแล้ว แบบย่อหดขยายได้ตามสบายเลยนะคะเนี่ย แบบว่าทุกคนอยากได้แค่แบบ ฉันมี2คนอย่างเงี้ยแล้วก็ติดบั๊กอยู่ตรงนั้นอีก ก็มาที่พื้นหลังนะคะให้ทุกคนสังเกต แถวที่1นะคะ บนสุดเลยนะคะพี่ก็ได้กดไปแล้วเนาะทุกคนคงเห็นแหละ ก็เลือกรูปอันไหนก็ได้ที่เราจะเลือกสมมติพี่เลือกอันนี้แล้วกันเนาะ อันง่ายๆค่ะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดถูกต้องได้เลยเนาะ กดถูกต้องได้ตามบายแล้วค่ะ แค่เนี้ย ก็กดสำเร็จแล้วค่ะทุกคนมันก็จะค่าแค่รูปเราและรูปเราก็จะไม่เหมือน เสื้อด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะว่าเราทุกคนจะเปลี่ยนพื้นหลังนี้มัน ใน ZPETO เขาไม่มีให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปนี้สอนเปลี่ยนโปรไฟล์แบบมีตัวเรา2คนมีตัวเราคนเดียวไหมก็มีตัวเรา3คนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ